บอกในการเรียนที่ให้ใช้ความระมัดระวัง
อาการ123ตรงข้ามหมู่บ้านทิพย์ตะวัน
ตามรถข้าราชการหน้าหมู่บ้านทิพย์วัน ตรงเหนือต้องแยกศรีพาใช้รถบรรทุกปิดกั้นการจราจรเปลี่ยน
เจ้าของเสียง
ตรงเหนือจากอาการ2แจ้งแยกศรีพาใช้รถบรรทุกปิดกั้นถนนเทพารักษ์เป็น
เวลานี้ไม่มีรถบรรทุกครับตอนนี้ เปิดไฟแดงเทพารักษ์ออกครับ
ยิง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  เข้าไปเข้าไปเข้าไป เก็บปืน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 